มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่น้ำหนึ่งเผยสาเหตุโพสต์เศร้าทำคนสงสัยเลิกกับแฟนใหม่ค่ะ แม่น้ำหนึ่งโพสต์เศร้ารัวๆนะคะ เริ่มต้นใหม่รอบที่ล้านก็ยังไหว กลายเป็นข้อสงสัยของชาวเน็ต ย้อนไปดูโพสต์ก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งได้โพสต์ข้อความในเชิงเศร้านะคะว่าทุกวันนี้แบกรับภาระอะไรไว้คนเดียวมากมาย เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น แต่ถ้ามันยังไม่พอสำหรับใครก็ขอโทษนะ ภาระรอบด้าน เวลาพักไม่มี ก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง จะให้เอาใจคนทั้งโลกคงไม่ทำ เริ่มต้นใหม่รอบที่ร้านก็ยังไหว และอีกโพสต์ที่บอกว่าผู้ชายนอกใจผู้หญิงไปมีอะไรกับคนอื่นนับไม่ถ้วน เรียกธรรมชาติผู้ชาย ผู้หญิงนอกใจผู้ชายไปมีคนอื่นต่อให้ครั้งเดียวเรียกว่าไม่ดี และยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวบอกว่าไม่ได้บอกว่าการนอกกายนอกใจมันดีนะคะ แค่อยากจะบอกว่าผู้ชายนอกกายผู้หญิง และผู้หญิงนอกใจก็ไม่ดีเหมือนกัน อย่าทำเป็นคนดี และอีกคอมเมนต์บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่านอนแช่กระทะทองแดงนึกว่าจากุชี่ ล่าสุดเลยค่ะวันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านแม่น้ำหนึ่งภายในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งลุงแจ้งว่าแม่น้ำหนึ่งออกไปทำธุระ ทีมข่าวจึงได้โทรไปติดต่อแม่น้ำหนึ่งเปิดใจนะคะว่า ความเสียใจอาจไม่ได้เกิดขึ้นกับผัวเมียอย่างเดียวก็ได้ เรามีเรื่องเสียใจมากมายให้กับคนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง ลูกเพื่อน และวันหนึ่งเราเองก็มีอารมณ์ต่างๆมากมาย ว่า Facebook เป็นพื้นที่ส่วนตัว บางที สาม นาที สี่ สเตตัสก็มี เป็นเรื่องของความรู้สึก บางทีพอรู้สึกดีแล้วก็ลบโพสต์ออก ส่วนการพูดเรื่องของการนอกใจ พูดตามตรงว่าหมายถึงสามีเก่า เพราะว่าที่ผ่านมาตนเอง โดนชาวเน็ตถล่มหาว่านอกใจสามีเก่าทั้งที่จริงๆ ตอนนี้ภรรยาของนายรุ่งกำลังมีน้องได้หกเดือน เขาคบกัน อะไรกันตั้งแต่เดือนกันยายนแล้ว หมายความว่าเขาคบกันมาก่อน คบกันมานานก่อนที่เราเองจะเลิกกัน แล้วยังมีการมาแขวะทำให้แฟนคลับเข้ามาแขวะเราอีก ทำให้เราจึงได้โพสต์เรื่องนี้และมีการไปคอมเมนต์โพสต์ของเขา ตามความเป็นจริงว่าชอบหลอกผู้หญิงว่ารักเดียว และขอยืนยันว่ากับแฟนใหม่ของตนไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย ถ้าทะเลาะกันก็ทะเลาะกันเรื่องของกินข้าว แค่นี้จริงๆ ตอนนี้กับแฟนใหม่ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขดีไม่มีปัญหาอะไรกัน นายรุ่ง เชื้อแอบราช อดีตสามีของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ซึ่งคบหากันมาถึง สี่ ปี มีบุตรด้วยกัน สาม คน เปิดเผยว่าเรื่องโพสต์ของตนไม่ทราบจริงๆว่าแม่น้ำหนึ่งเครียดเรื่องอะไร เพราะไม่ค่อยพูดกันในเรื่องส่วนตัว มีเพียงการติดต่อโทรไปหาลูกเท่านั้นเอง ปกติแม่น้ำหนึ่งก็เป็นคนชอบโพสต์ตัดพ้ออยู่แล้ว เป็นคนคิดมาก ชอบเก็บเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปคิด อาจจะทำงานเหนื่อยด้วยหรือไม่ เพราะแม่น้ำหนึ่งนั้นเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานมาก เมื่อก่อนตอนอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่ได้ยอดตามเป้าหรือไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคิด แม่น้ำหนึ่งก็จะหงุดหงิดโมโหง่าย และโพสต์แบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องปกติ ตนคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับตนเอง เพราะยืนยันว่าไม่ได้นอกใจแม่น้ำหนึ่งตอนที่เลิกกัน และออกมาจากบ้านตอนนั้นคือ สิบหก กันยายน เพราะรู้สึกได้ว่าแม่น้ำหนึ่งไม่เหมือนเดิม สุดท้ายก็จับได้ว่าแม่น้ำหนึ่งมีผู้ชายคนใหม่ จึงได้ออกจากบ้านแม่น้ำหนึ่ง หลังจากนั้นหนึ่งเดือนถึงเริ่มคุยกับสาวคนใหม่จนแฟนตั้งครรภ์ ตัดสินใจแต่งงานกันเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อยากจะบอกว่าถ้าเหนื่อยจากการทำงานก็ขอให้พักผ่อน แม่น้ำหนึ่งเผยสาเหตุโพสต์เศร้าทำคนสงสัยเลิกกับแฟนใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ